สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับกับราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าช่วงนี้ราศีเมษดวงจะเป็นยังไง เตรียมนะครับ เตรียมครับ มีเพื่อนชวนเพื่อนครับ มาเลยมาเลยตั้งจิตอธิษฐานนึกเลย อยากให้ไพ่บอกอะไรเราไพ่จะเตือนอะไรเราอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคครับผมเอาออกสี่ใบหนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่อ้าวราศีเมษเตรียมตัวเตรียมตัว มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยราศีเมษพร้อมนะครับใบที่หนึ่งราศีเมษนะครับ คุณเริ่มจะมีอิสระมากขึ้น อยากผมว่ามองว่าเหมือนทางด้านจิตใจอ่ะจิตใจคุณอยากจะมีอิสระ อยากจะลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆ อยากจะเดินทางคืออาจชุดมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะเครียดก็ได้อืมถึงเครียดหรืออยากมองหาอะไรใหม่ๆหรืออยากออกไปเปิดโลกกว้างหรืออยากเดินทางหรืออยากจะออกจากจุดจุดที่เดิมออกจากจุดตรงนี้ไปอยากจะเดินไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยประมาณนี้เริ่มเริ่มที่จะแบบว่าหรือเริ่มที่จะกล้ามากขึ้นกล้าทำอะไรกล้าลองในสิ่งใหม่ๆกล้าทำในสิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้อาจจะเป็นในเรื่องของการในเรื่องของจิตใจก่อนความคิดจิตใจเนี่ยเริ่มที่จะกระทำอะไรใหม่ๆอืมแต่ทั้งหมดที่เริ่มทำอะอย่าลืมด้วยว่ามันมีผลได้ผลเสียยังไงอยู่บนความประมาทไหมสิ่งที่ทำมันจะมีอันตรายไหมอืมต้องมาคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะอ่าสรุปใบที่หนึ่งเป็นเรื่องของความต้องการเออความต้องการก่อนเอาเรื่องของความต้องการก่อนอยากได้นะอยากได้เหมือนกันความต้องการที่อยากได้อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นได้แล้วไม่แคร์อะไรอยากได้เพราะว่ามันรู้สึกดีต่อใจไงเอออยากได้รถก็ซื้อรถแต่ต้องมานั่งผ่อนทีหลังอะไรประมาณนี้แต่ได้รถมาแล้วดีต่อใจอืมกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะผจญภัยผจญภัยกล้าคิดกล้าทำอืมประมาณนี้ประมาณนี้ หรือหรือว่าอารมณ์ตอนนี้คุณอยากจะสนุกสนานก็ได้นะบางทีคุณอาจจะเครียดเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากจะปลดปล่อยอยากจะไปท่องเที่ยวเพื่อว่าให้สบายใจอะไรอย่างเงี้ย อืมอาจจะเครียดสะสมมา อืมเป็นการเดินทางเพื่อความสุขทางใจคลายเครียด อืมประมาณนี้ หรืออาจจะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนะมาไปที่สองเลยราศีเมษใบที่สอง สาเหตุสาเหตุที่คุณอยากจะออกไปเที่ยวรู้ละ อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนผ่อนคลายอยากจะสนุกสนานเฮฮาเนี่ย มาจากใบที่สองคือสภาพแวดล้อมตรงเนี้ยของคุณ มาถึงจุดทางตัน อืมมาถึงทางตันมาถึง เขาเรียกว่าอะไรไปต่อไม่ได้ เป็นการหยุดดูหยุดพักอืมมันเป็นเรื่องเป็นเป็นอัศวินถือถ้วยไงเพราะฉะนั้นในด้านจิตใจคุณนะคุณอาจจะอารมณ์มันเขาเรียกว่าอะไร มันเต็มแล้วอยาก move on อย่างเงี้ย หรืออยากจะ ทำอะไรที่มันอยากจะไปทางอื่นบ้างอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าทางที่เดินอยู่ปัจจุบันมันไปไม่ได้แล้ว เป็นการหยุด หยุดคิดเพื่อจะไปต่ออืม เป็นลูกอัศวินเปิดหมวกเปิดหน้าเนี่ยหมายถึงมอง การมองระยะไกลการเล็งการแบบว่า มองหาหนทางเพิ่มเติมหนทางใหม่ๆคุณอยากหาหนทางใหม่ๆ อืมเพราะฉะนั้นคุณจึงต้องออกไปเที่ยว ออกไปพักผ่อนออกไปไปออกไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงท้าทาย ประมาณนี้ แต่แต่ถ้าใบสองเนี่ย มันจะมองอีกแบบหนึ่งว่าชาวราศีเมษช่วงนี้คุณอาจจะได้คลุกคลีอยู่กับความบันเทิง ก็เป็นไปได้คือช่วงนี้คุณอารมณ์อาจจะติดๆหน่อย เออคำว่าติดนี่คืออาจจะเป็นอารมณ์ศิลปินอยากทำงานศิลปะ ได้ทำงานเกี่ยวกับสื่อมีเดียงานกราฟิก เอ่องานสร้างสรรค์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับศิลปะเพื่อความบันเทิงอะช่วงนี้คุณอาจจะได้ ทำอยู่กับมันหมกมุ่นอยู่กับมัน อืมช่วงนี้เป็นไปได้อืม เพราะฉะนั้นดูจากใบที่หนึ่งกับใบที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณในในสายงานของบันเทิงก็ได้ อ่าชาวราศีเมษก็จะมองว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้คือ ช่วงนี้คุณอาจจะได้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆในด้านของ ศิลปะการแสดง ประมาณนี้นะครับโอเคใบที่สาม อืม อ่ะใบที่สามที่เตือนก่อน ระวังการเลื่อนนัด การเลื่อน การถูกทอดทิ้งการไม่เอา อันนี้ต้องระวังไว้ก่อน ถูกทิ้งไม่เอา เขาจะไม่เอาคุณเขาจะทิ้งคุณ อ่าหรือเขาจะเลื่อนนัดคุณอ่าแค่นี้ให้ระวังก่อน นี่สิ่งที่ต้องเตือน อันที่สอง สภาวะปัญหาหรืออุปสรรคตอนนี้คือคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักแล้ว คุณสนใจที่จะมุ่งมั่นไปเพื่อความสำเร็จ ใบที่หนึ่งบอกว่าคุณได้เริ่มต้นได้กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ ใบที่สองคุณได้ทำในสิ่งนั้นแล้ว และใบที่สามคุณมุ่งมั่นตั้งใจ คือไม่สนใจละ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำใบที่สองละศิลปะ การแสดง art art ติดติดอะไรพวกนี้ แล้วฉันตัดสินใจที่จะไปทำมันละ อืม คือราศีเมษช่วงนี้อาจจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกวงการมีเดีย การผลิตสื่อ การผลิตกราฟิก งานบันเทิง งานสนุกสนานตลกปกฮา ประมาณนี้ มุ่งมั่นตั้งใจเลยแหละ เพราะว่าคุณไม่ได้สน ใบที่สามคือคุณไม่สนใจอะไรแล้ว คุณมุ่งไปทางนี้ทางเดียวแล้ว อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานที่ไม่ได้สายนี้นะ คนทั่วๆไปให้ระวังเรื่องการเลื่อนนัด การเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลา การถูกเลิก ถูกพัก ยกเลิก อ่า ประมาณนี้ให้ยก ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ใบที่สี่ อืม ควีน มาแล้ว ควีนไม้เท้า ช่วงเนี้ย คุณต้องคอยบริหารแจกแจงเวลาในเรื่องงานให้ดีๆนะ โอกาสความสำเร็จมีมาก มีสูง เพียงแต่คุณต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง แบ่งเวลาให้ดี เพราะใบที่สี่เตือนมาว่าเรื่องของการบริหารจัดการไง เออ เป็นราชินีไม้เท้า คุณต้องบริหารจัดการเรื่องของงานให้ลงล็อก ให้เข้าที่เข้าทาง ให้เป็นระเบียบแบบแผน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคนะครับ กับชาวราศีเมษ คลิปนี้น่าจะพอได้คำตอบบางสิ่งบางอย่างแล้ว โอเค ขอขอบคุณสำหรับคำถามที่ส่งมาว่าอยากให้ทำเรื่องราศีเมษ นั่งคุยกับราศีเมษบ้าง โอเค วันนี้ทำให้แล้วนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ